ช่วงซุปตาติดดาว ตอนรับเดือนกรกฎาคมกันค่ะ เดือนนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นเดือนพิเศษสำหรับทุกๆคนนะคะ ช่วงนี้พบกับช่วงซุปตาติดดาว กับเชฟพี่แพรวาคนดีคนเดิมของเราค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับช่วงซุปตาติดดาว
พี่แพรวาจะมาสอนทำเมนูอะไรเหรอคะ
วันนี้นะคะพี่จะมาสอนทำเมนูมักกะโรนีผัดกุ้งนั่นเองค่ะ
พี่แพรวาค่ะทำยากไหมคะ
ไม่ยากเลยค่ะ
หนูดีจะแนะนำวัตถุดิบก่อนนะคะ มีเนยค่ะ ไข่ค่ะ มะเขือเทศค่ะ กุ้งค่ะ มักกะโรนีค่ะ ต้นหอมค่ะ แล้วเราไปดูพี่แพรวาทำกันดีกว่านะคะ
ขั้นตอนแรกนะคะก็ต้องเปิดแก๊สก่อนเลยค่ะ แล้วก็ใส่เนยแทนน้ำมันได้เลยค่ะ
ละลายแล้วอะละลายแล้วอะ แป๊บเดียวละลายแล้ว แล้ว
ใส่กุ้งลงไปเลยนะคะ
น้องมิเชลคะ ระวังด้วยนะคะเนี่ย แต่ดูแล้วน้องตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ
แล้วก็ผัดจนกว่ากุ้งจะสุกนะคะ เมื่อกุ้งสุกแล้วเราก็ใส่ผักลงไปเลยค่ะ ผัดต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ
เมื่อผัดจนผักเริ่มจะสุก ใส่มักกะโรนีลงไปได้เลยค่ะ
เมนูแรกของเดือนกรกฎาคมนะคะ ดูแล้วเนี่ยเป็นเมนูโปรดของน้องๆเลยค่ะ รอบนี้นะคะ มีน้องๆหลายคนที่ไม่เคยมาร่วมงานในช่วงของซุปตาติดดาว แต่ดูแล้วนะคะ น่าจะติดใจกันแน่ๆค่ะ
เมื่อผัดจนทุกอย่างเริ่มสุกก็ปรุงรสด้วยซอสมะเขือเทศ ห้า ช้อนโต๊ะ แล้วซอสหอยนางรม สาม ช้อนโต๊ะค่ะ
เค็มแน่แน่ เค็มแน่แน่
เมื่อผัดทุกอย่างจนเข้าที่แล้ว ตอกไข่ใส่ลงไปเพื่อเพิ่มความอร่อยค่ะ
ทุกคนหอมไหมคะ
หอมค่ะ
แน่แน่แต่ละคนทำหน้าฟินเชียว
หนูก็ชอบ
ทุกคนเสร็จแล้วหยิบช้อนกันเลยนะคะ เดี๋ยวมาชิมกันค่ะ
เริ่มมีกลิ่นหอมแล้วใช่ไหมล่ะคะ
ใครกินก็หยิบช้อนเลยนะ กินไหมเขากิน
เนี่ย ดูอยู่ที่บ้านยังรู้สึกได้เลยค่ะว่าหอมมากๆ
น้องเฟยเฟยกับน้องหนูดีลองชิมให้พี่หน่อยค่ะว่ารสชาติเป็นยังไงและคะแนนพี่ด้วยนะคะ
ค่ะ
นี่คือช่วงเวลาที่น้องๆรอคอยเลยค่ะ กับช่วงชิมแบบนี้ อื้อหือดูแล้วน่าอร่อยจริงๆ อยากทานบ้างจังเลยค่ะ
ทุกชาติที่ดาว
อร่อย อร่อยเหรอคะ เป็นไงเป็นไงรสชาติ
มันเหมือนว่าเปรี้ยวๆ
อ่า
เฮ้ยอร่อยจังเลยค่ะ เค็มเลย ไม่เค็มหรอ รสชาติยังไง
อร่อยมาก เป็นไงคะ วันนี้เมนูนี้ก็ง่ายมากเลยนะคะ อย่าลืมไปทำกันนะคะ แล้วก็ทุกคนให้ดาวพี่หน่อยค่ะ
สิบดาวหนึ่งร้อยดาว
สิบดาว ให้กี่ดาวคะ
สิบพันเลยบาท
สิบดาว
เย้
พบกับช่วงต่อไปของรายการได้เลยค่ะ